แมทธิวดีนออกมาตอบแล้ว ความสัมพันธ์สงกรานต์มายหลังมีภาพร่วมเฟรมตีกอล์ฟร่วมกัน งานนี้แห่ตั้งคำถามตกลงยังไงแน่ ถูกจับตาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่สำหรับสงกรานต์เตชะณรงค์ หลังจากประกาศจบรักกับนางเอกสาวแมทภีรนีย์ได้ไม่นานจากข่าวลือที่มีคนตาดีเจอหนุ่ม สงกรานต์อยู่กับสาวคนใหม่ที่ร้านน้ำเต้าหู้ดัง รวมถึงเพจดังต่างๆก็ออกมาหย่อนคำใบ้จนหลายคนคาดเดากันว่า สาวคนใหม่ของฝ่ายชายคือสาวสวยมายณภัสสิหรือมายอุทัยทิพย์อีกทั้งช่วงนี้ ก็ยังมีภาพที่ดูเหมือนจะไปสถานที่เดียวกันอยู่บ่อยๆ เพราะล่าสุดได้มีการเช็คอินที่เซ็นทรัลเวิลด์ หลังไปร่วมชมอีเวนต์ของแบรนด์ดัง ซึ่งทั้งคู่โพสต์ภาพให้เห็นกันแบบชัดเจนว่าอยู่ในงานเดียวกัน บอกเลยเหล่าชาวเน็ตต่างเฝ้าจับตามองค์ความสัมพันธ์ สงกรานต์มายกันอย่างหนักเลยทีเดียว แมทธิวตอบแล้วสถานะสงกรานต์มายอีกทั้งที่มีภาพร่วมเฟรมออกมาระหว่างแมทธิวไปตีกอล์ฟกับสงกรานต์มายซึ่งด้านแมทธิวก็ได้เผยกับดาราเดลี่ว่าภาพที่เห็นเป็นภาพงานอีเวนท์ที่เจ้าตัวไปร่วมกับดาราคนอื่นๆรวมถึง สงกรานต์มายอีกทั้งยังบอกว่ารู้จักกับสงกรานต์อยู่แล้วเพราะได้เจอกันอยู่บ่อยๆส่วนมาย ไม่รู้จักกันมาก่อนเพิ่งเจอกันครั้งแรกตอนที่ตีกอล์ฟด้วยกันสงกรานต์และมายก็ไม่ได้สอนหรือแนะนำอะไรกันเป็นพิเศษเพราะต่างคนต่างตั้งใจเล่น และยืนยันว่าไม่ทราบความสัมพันธ์ของทั้งคู่มาก่อน และหลังจากที่โพสต์รูปออกไปไม่รู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ข่าวหลังจากมีคนส่งรูปมาให้ดูซึ่งไม่ได้โฟกัสที่ความสัมพันธ์ สงกรานต์มายแต่ดันโฟกัสไปยังกางเกงสีขาวของเราและแซวกันเยอะมากก็มองขำๆไม่ได้รู้สึกอะไร